Factory Classroom ก็ทำให้นักเรียนนักวิจัย แล้วก็ผู้ประกอบการมาเรียนรู้ร่วมกันจากสิ่งแวดล้อมจริงๆ ตอนนี้เมืองไทยเราเนี่ยมีทุกอย่างที่พร้อมแล้ว ถ้าเราสามารถประกาศตรงนี้เนี่ยให้โลกรู้ได้เนี่ย World Class ไปได้ไม่ยากค่ะ
ถ้าเรามีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีเนี่ยครับก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้เรา SME เราก็มีพื้นที่ยืนในโลกใบนี้ได้ครับ
พิมพ์เพ็ญ พรเฉลิมพงศ์นะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ Factory Classroom ก็มาจากคำสองคำนะคะ Factory คือโรงงาน แล้วก็ Classroom ก็คือห้องเรียน ใน Factory เนี่ย double meaning ก็คือ Fact ก็คือเรื่องจริง เราอยากจะเล่าเรื่องจริงทำเรื่องจริงให้กับผู้ประกอบการทางด้านอุตสาหกรรมอาหาร Classroom ก็คือเป็นห้องเรียนที่ทำให้นักเรียนนักวิจัย แล้วก็ผู้ประกอบการมาเรียนรู้ร่วมกันจากสิ่งแวดล้อมจริงๆ เริ่มต้นจริงมันก็เริ่มมาจากปัญหาที่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องการสินค้าทางด้านอาหารที่เป็นนวัตกรรมที่แตกต่างจากสินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาด นอกจากมีสูตรที่ดีมีกระบวนการผลิตที่ดีแล้ว มันยังต้องมีระบบมาตรฐานใช่ไหมคะ ระบบประกันคุณภาพ มันต้องมีการตรวจวิเคราะห์ทำยังไงให้จะรู้ว่าสินค้าเราเนี่ยแตกต่างจากสินค้าอื่น นอกจากนั้นคอขวดที่สำคัญก็คือมันขาดระบบการผลิตที่ทำให้สินค้าที่ผลิตได้ ห้า ชิ้น สิบ ชิ้นในครัวในบ้านที่อร่อยๆในบ้านเนี่ยทำยังไงให้มันเป็นหมื่นชิ้นที่สามารถกระจายได้ทั่วประเทศ ที่เนี่ยเราจะมีเครื่องจักรค่อนข้างหลากหลาย ตั้งแต่เครื่องจักรเกี่ยวกับกระบวนการแช่แข็ง freeze dry ปรับปัจจัยในการผลิตได้เพื่อให้ได้ต้นแบบที่ดี เพื่อสำหรับไปถ่ายทอดหรือไปขยายสเกลในการผลิตต่อ จะมีอาจารย์นักวิจัยทั้งจากในมหาลัยเราเองหรือจากมหาลัยที่เชื่อมโยงเครือข่ายกันหลายๆสาขา เช่น วิศวกรรมอาหาร วิศวกรรมอุตสาหการ ก็จะมีทางสถาปัตย์มีครุศาสตร์มาช่วยกันหลายๆสาขาเพื่อที่ทำให้นวัตกรรมเนี่ยมันออกสู่ตลาดได้ รวมถึงเกิดจากความร่วมมือของบริษัทผู้ใหญ่ใจดีหลายบริษัท ซึ่งเขามีนวัตกรรมอยู่แล้ว ก็นำมาวางรวมกันเหมือนเป็น permanent exhibition เพื่อให้คนมาใช้ได้จริง เกิดการพัฒนา solution ร่วมกันระหว่างนักวิจัยเองผู้ประกอบการแล้วก็บริษัทที่ขายเครื่องจักร ทำให้ห้องเรียนมันไม่เหมือนห้องเรียนแบบโบราณโบราณเนาะมานั่งแล้วมันสบายๆเหมือนร้านกาแฟอะไรเงี้ยกลางวันก็ทานข้าวด้วยกัน โจทย์วิจัยต่างๆ หรือว่าปัญหาต่างๆ มันก็ถูกแก้ไขในบรรยากาศที่มันไม่ไม่เป็นทางการ การให้บริการนะคะเราก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกที่ง่ายๆเลยก็เข้ามาอยากจะทดลองมาใช้เครื่องทดลองอุณหภูมิ อยากมาทดลองพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ให้บริการเอ่อเรียกว่าบริการการใช้เครื่องจักรนะคะอันนี้ก็ walk in เข้ามาแล้วก็มานัดแนะวันเนาะมาใช้งานได้เลย อันที่สองก็คือมาพัฒนาทั้งกระบวนการผลิตทั้ง ตัวสูตรอย่างนี้เราก็ให้บริการ อันที่สามก็คือเมื่อเสร็จสูตรกระบวนการผลิตแล้วอยากจะไปตั้งโรงงานอยากหา โอ อี เอ็ม ในการผลิต อันนี้เราก็มีบริการประมาณนี้ค่ะ มีตั้งแต่ เล็กๆมาใช้เครื่องอย่างเดียวจนกระทั่งถึงสร้างโรงงาน มีกระทั่งถึงหา โอ อี เอ็ม อะไรประมาณนี้ก็ครบวงจรค่ะ เป้าหมายจริงๆเนี่ยเราอยากให้สินค้าไทยไปสู่ตลาดโลกให้ได้ ของเราเนี่ยมีพืชผักผลไม้ มีของดีงาม จุลินทรีย์ดีงามอยู่ในประเทศมากมาย แต่เรายังขาดการที่เอาจาก prototype ใน lab เนี่ยออกไปสู่ตลาด product ที่จะไป World Class นะคะ อันที่หนึ่งเนี่ยต้นน้ำต้องดี ต้องมีความปลอดภัยตั้งแต่ต้นน้ำ อันที่สองก็คือกระบวนการผลิตที่ดี แต่สุดท้ายเนี่ยต้องการนักขายที่เก่ง ชี้แจงให้ได้ว่าสิ่งที่ดีของเราคืออะไร ตอนนี้เมืองไทยเราเนี่ยมีทุกอย่างที่พร้อมแล้ว ถ้าเราสามารถประกาศตรงนี้เนี่ยให้โลกรู้ได้เนี่ย World Class ไปได้ไม่ยากค่ะ เป้าหมายหลักเราต้องการที่จะเป็น to be the best for food prototyping service ค่ะ ขอยกตัวอย่างผู้ประกอบการที่ทำงานกับเราต่อเนื่องกันมาหลายปีนะคะ ก็เช่นคุณชิก็เป็นผู้ประกอบการที่กำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็เราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานกับคุณชิ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุรวิทย์ทิพยารมณ์นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Global Partner Interfood จำกัดนะครับ เราทำเกี่ยวกับผลไม้ไทยแปรรูปนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของบริษัทเรานะฮะ ผมเนี่ยเป็น founder นะครับ เป็นคนที่เกิดจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แปดริ้วเป็นเมืองหลวงของมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เราเริ่มต้นจากเป็นผู้ส่งออกมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมะม่วงนะครับ จะถูกคัดส่งออกไปได้แค่ สามสิบ นะฮะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกคัดตกเกรดมาขายในประเทศนะครับ เราจะทำยังไงให้เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ มาหาทางแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ พอเราไม่ได้เจอจารย์ส้มนะครับ เราก็เริ่ม คุยเรื่องถึง Product Concept ที่เราต้องการนะครับ คือเราอยากได้เป็นท็อปปิ้งมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ที่เราตั้งใจว่าเราจะส่งออกไปทั่วโลกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยโจทย์ของสินค้าคือทำไงก็ได้ให้เราเนี่ยสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องอย่างน้อย หนึ่ง ปีนะครับ เพื่อเราสามารถที่ส่งออกไปทางเรือได้ บอกอายุสินค้าของอาจารย์ไป บอกขนาดกระป๋องหรือภาชนะนะครับ แล้วก็บอกต้นทุนเป้าหมายที่คิดว่าเราจะสามารถไปทำการตลาดต่อได้นะครับ ทางนักวิจัยก็รับโจทย์ไป แล้วก็ไปพัฒนาเป็น lab scale ออกมานะครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำกันต่อเนื่องนะครับ ทั้ง process นี้นะฮะกว่าเราจะเริ่มที่จะสเกลแล้วก็ผลิตจริงนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองปี หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมีออเดอร์ที่จะสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้นะครับ ตามที่เราตั้งใจ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะครับ เป็นการต่อยอดจากตัวท็อปปิ้งมะม่วงกระป๋องนะครับ ต่อยอดมาเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ฉีกซองพร้อมปั่นเจ้าแรกของประเทศนะครับ ฉีกซองปั่นกับน้ำแข็งเนี่ยก็สามารถปั่นเป็นสมูทตี้น้ำดอกไม้ได้เลยนะครับ เราสามารถเอาเมนูนี้เนี่ยไปเสิร์ฟให้กับร้านอาหารไทยทั่วโลกได้เลยนะครับ เราเป็น SME นะครับ เราจะสู้ เจ้าใหญ่หรือสู้กับโลกทุนนิยมได้เนี่ยเราต้องใช้นวัตกรรมเป็นตัวนำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มอย่าง Factory Classroom นะครับจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากนะครับที่ทำให้เราเนี่ย SME เนี่ยมีอาวุธที่จะไปต่อสู้ในเวทีโลกนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอานวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีนำนะครับแล้วก็พวกเราต้องปรับตัวให้เร็วนะครับบนต้นทุนที่แข่งขันได้นะครับและผมเชื่อมั่นว่าถ้าเรามีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีเนี่ยครับก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้เรา SME เราก็มีพื้นที่ยืนในโลกใบนี้ได้ครับ
ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโรงงานของ Factory Classroom นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับเตรียมเตรียมตัว raw material เนี่ยครับให้เหมาะสมกับกระบวนการต่างๆ ที่นักศึกษาแล้วก็นักวิจัยของเราที่กำลังทำอยู่ก็คือกำลังตรวจสอบคุณภาพของฟักทองญี่ปุ่นนะครับ ขั้นตอนนี้คือเรามาดูว่า raw material เนี่ยคุณภาพเป็นยังไงก่อน ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องทำแห้งแบบแช่เยือกแข็งนะครับ เป็น freeze dryer นะครับ ก็คือเป็นตัว prototype ที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล อันนี้ก็เพียงพอสำหรับ develop ตัว prototype สามารถทดสอบตลาดได้ เพราะตรงนี้เราผ่านมาตรฐานพวก อย. จี เอ็ม พี แล้ว ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของกระบวนการ Pasteurize แล้วก็ ยู เอช ที นะครับ ที่สามารถผลิตเครื่องดื่มในระดับ Pasteurize แล้วก็ระดับ ยู เอช ที ได้นะครับ โดยใช้ปริมาณ Product ในเพียง ห้า ลิตร สิบ ลิตร เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องบรรจุนะครับ แบบ Laminar Flow ก็คือแบบปลอดเชื้อนะครับ ในส่วนของห้องนี้ก็จะเป็นห้องผลิตสินค้าแช่เยือกแข็งนะครับ ก็จะมีเครื่อง freezer แบบ Air Blast นะครับ Capacity ก็ครั้งละประมาณ หนึ่งร้อยกิโลนะครับต่อ batch อันนี้เราเพิ่ง run นะครับ ยังมีน้ำแข็งยังมีอะไรอยู่ ในบริเวณห้องนี้ก็จะเป็นห้องผลิตเครื่องดื่มโปรไบโอติกนะครับ ก็จะออกแบบลักษณะเดียวกับ On Demand Life Process นะครับ ก็คือชุดเครื่องจักรจะอยู่บนแพลตฟอร์มที่ สามารถ move ได้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยชุด homogenizer นะครับ แล้วก็จะมีตัว fermenter tank นะครับ ที่เราสามารถที่จะผลิต starter แล้วก็เราสามารถที่จะผลิตโปรไบโอติกจากพื้นที่บริเวณนี้ได้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างจาก plant ทั่วไปนะครับ แล้วค่อนข้างมีความ unique พอสมควรนะครับ เครื่องนี้ก็ได้รับความสนับสนุนจากบริษัทนิชิระจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นหม้อ cooker ที่ทำได้ทั้ง High Pressure นะครับ หรือว่าทั้งเป็นหม้อ evap ได้ด้วย แล้วก็สามารถสกัดน้ำมันหอมระเหยจากตัว Product ได้ด้วยนะครับ เป็น Multi Purpose แล้วก็มี weight sensor ที่สามารถรู้ได้เลยว่า process ขณะนี้น้ำหนักของเราหายไปเท่าไหร่ ก็มีประโยชน์มากนะครับ ในบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นตัวระบบสนับสนุนน้ำเย็นนะครับ พวก air compressor นะครับ cooling tower แล้วก็ผลิตน้ำ soft ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ก็ทางวิศวกรรมอาหารก็คือ เรียนเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ให้เข้าใจ process ทั้งหมด เพราะ process พวกนี้มันเป็นระบบสนับสนุนสนับสนุนในลายการผลิตนะครับ ที่โรงงานอาหารเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยจะต้องใช้นักศึกษานักวิจัย หรือว่าผู้ประกอบการขนาดเล็กก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดว่าในการจัดการโรงงานโรงงานหนึ่งเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ